มีเงินเขานับว่าน้อง มีทองเขานับว่าปี้ ยากเงินจนทอง พี่น้องบ่มี เงินมีพวกมาก เงินจากพวกหนี มีเงินหรือจะไร้ของ มีทองหรือจะไร้แหวน คนมีเงิน ทำอะหยังก็ บ่น่าเกลียด ก็ขอกล่าวคำว่าธรรมสวัสดี รับอรุณ ในเจ้าวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่ง เจ้าวันนี้นะก็กับผมอาตมาภาพนะพระครูโสภณปริยัติ ก็นำรายการธรรมะรับอรุณ มาพบกับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ในเจ้าวันอาทิตย์นะฉะนั้นก็วันนี้ก็หลายท่านหลายคนก็คงจะพักผ่อนอยู่ หลายท่านหลายคนก็รอ <laughs> รายการ ธรรมะรับอรุณเอ๊ะบ่ได้จะมาสักเตือนะตื่นตั้งแต่เช้าละนะฉะนั้นก็ขอ อัน เจริญพรกับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะที่ติดตามทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาวชาวประชา แปดจังหวัดภาคเหนือนะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องบรรดาท่านผู้ฟัง คณะศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา นะที่อยู่ตั้งรับฟังตั้งเมืองน่าน นะตั้งเมืองแพร่ ตั้งลำปางนะพะเยา นะเชียงรายแม่ฮ่องสอน ลำพูนแล้วก็เชียงใหม่ พร้อมตึงบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะบ่ว่าจะเป็นที่ Facebook ท่านอาจารย์พระครู อภิวัฒนวิกรม รองเจ้าคณะอำเภอ ดอยหล่อ วัดปากทางเจริญ Facebook วัดพุทธภาวนาเวสเตอร์โรดนะจากประเทศสวีเดน เครือข่ายหลวงปู่เขียวนะจากประเทศสวีเดน Facebook ท่านอาจารย์วิสิทธิตวิสิทโธผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเชียงใหม่ Facebook พระครูโสภณปริยัติ Facebook ทำเป็นทีม Facebook ไอ ดี ที โอ ทำเป็นทีมสากล พร้อมตึงบรรดาท่านผู้ฟังที่ติดตามทาง YouTube เนาะ ไอ ดี ที โอ ทำเป็นทีมสากล YouTube ของวัดจอมคำหลวงเขมรัฐนครเชียงตุง นะซึ่งในเจ้าวันนี้เนาะ หลังจากที่จัดรายการแล้วก็ ก็จะได้เดินทาง นะไปที่จังหวัดเชียงราย นะเพื่อที่จะรอเลิกรอยาม <laughs> ข้ามไปต่างประเทศก่อนนะเพราะว่าในช่วง นี้รู้สึกว่าชีพจรลงเท้านะฉะนั้นก็ในเจ้านี้ก็เลยอยากจะ มาพบกับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะเพราะว่าแหมหลายวัน ที่เราต้องจากกันไปหลายวันนะ เออ ว่าได้พบได้เจอกันก็อาจจะ เป็น คณะครูบาอาจารย์ที่จัดรายการ รายการธรรมะรับอรุณตอนเช้านั่นก็เป็นภาคปกติ ภาคปกติ ฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจะบ่ลืมเด้อนะ กดติดตามให้กำลังใจโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานนะแชร์นักก็ได้บุญนักแชร์น้อยก็ได้บุญน้อยเมื่อแชร์ก็บ่ได้บุญนี่เป็นสโลแกนจ้องธรรมะเป็นทีมของเขา ฉะนั้นก่อนในเช้าวันนี้ก็ว่าบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็กดไลค์กดแชร์เข้าไปนะร่วมกับมูลนิธิหนึ่งศูนย์หนึ่งหกนะเพื่อการกุศล โดยท่านอาจารย์เจ้าคุณพระวิสุทธิวัชรพร ครูบาขาวนะวัดที่วัดลัทธิวันพระนอนคอนตาลศักดิ์สิทธิ์ รองเจ้าคณะอำเภอแม่ริม มูลนิธิ โพธิยาลัย มูลนิธิ พระพุทธสิหิงค์ คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพสิงหวราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ฝ่ายเผยแพร่ โครงการวัด ประชารัฐสร้างสุข โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า แล้วก็หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนะซึ่งบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็มาพบกับครูบาอาจารย์เฮาตั้งภาคกลางวันภาคกลางคืนนะซึ่งก็จะมีการงานต่างๆนะโดยเฉพาะหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนี้ อย่างท่านอาจารย์พระครู จันทโสรการเป็นต้นนะท่านอาจารย์พระครูปลัด สิริพงษ์ ตั้ง ทาทาซุบเมยตั้งอำเภอเมธาจังหวัดลำพูน แล้วก็ทางท่านอาจารย์พระมหาอนุวัฒน์นี่ก็เป็นพระคีลานุปถาก แล้วก็ พระนักสื่อสารห้องนะซึ่งโดยเฉพาะที่เราจะเดินทางไปเชียงตุงนี่ก็เป็นพระสงฆ์นักพัฒนา เพื่อที่จะเดินทางไป ร่วมสัมมนากับคณะสงฆ์เชียงตุงนะ เกี่ยวกับเรื่องด้านการศึกษาและก็วัฒนธรรม นะซึ่งแต่คืนนี้ก็ได้สนทนาคุยกับท่านอาจารย์ดอกเตอร์ดิเรกอินจันทร์นะจากสำนัก วิชาการ สำนัก อย่างก็ <laughs> ศิลปะและก็วัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนะเชียงใหม่นะก็ได้มาสนทนากัน ฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็ติดตามรายการตั้งช่องธรรมะเป็นทีมเขาก็จะไปลืมด้วยนะกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะให้บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เรามีรายการดีๆนะช่องธรรมะเป็นทีมทีวีออนไลน์ของพระสงฆ์องค์เจ้าเขาเนี่ยนะโดยบ่ได้มี สปอนเซอร์บ่มียังมีแต่แรงศรัทธาอย่างเดียวนะเป็นการบำเพ็ญบารมีธรรมนะฉะนั้นก็แม้แต่บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามเขานี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่สนับสนุน ในการเผยแผ่เพราะว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ การฮือธรรมเนี่ยชนะการฮือตังปวง นะฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็แม้แต่นอนที่ในสลีที่นอนตอนนี้นะแง้มแง้มเปิดเครื่องมือถือขึ้นมาฟังทาง YouTube นะเออเพราะว่าเราก็นอกจากที่เขาจะออกทีวีออนไลน์แล้วออกจาก YouTube ทาง Facebook อะไรอย่างต่างๆแล้วก็ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะพร้อมตึงภาคีเครือข่ายแปดจังหวัดภาคเหนือของเขานี่ก็สามารถแชร์เข้าไปได้นะเพราะว่าเราก็แม้แต่มือถือในปัจจุบันนี้ไปที่ไหนก็เปิดดูเลยธรรมะรับอรุณนี่นะ <laughs> เจ้านี่มันจะขึ้นมากึ่งยึงแต่ถ้าเขากดติดตามนี่มันก็เวลารายการมาแบบนี้มันก็จะไอ้ส่งสัญญาณบอกเออรายการมาแล้วเด้อนะเขาก็กดกดแชร์กันต่อไปแฮมนะฉะนั้นก็ขอบคุณอนุโมทนากับบรรดาท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน มาณโอกาสนี้ด้วย ฉะนั้นแต่ว่านี่ก็ได้ อู้ถึงเรื่องการได้มีโอกาสเดินทางไปร่วม งานฉลองสมโภชปอยหลวงศาลาบาทแล้วก็เสนาสนะ วัดบ้านดงตำบลท่าซบเส้า อำเภอเมธาจังหวัดลำพูนนะซึ่งก็มีท่านอาจารย์พระมหานพดลอกินจโนนะนี่ก็ ศิษย์เก่านะวัดพระสิงห์วรมหาวิหารตึงศิษย์เก่าวัดพระสิงห์เจียงไฮ้นะแล้วก็ศิษย์เก่าของพระสิงห์เชียงใหม่นะไป ได้รับอังกาศราธนาแต่คณะสัตยาญาติโยม บ้านดงตำบลท่าซบเส้าอำเภอเมธาจังหวัดลำพูนเพื่อไปเป็นเจ้าอาวาส <laughs> จากนั้นก็มีการพัฒนาวัดวาอารามและตอนนี้ก็หันบอกว่าหันสมควรละนะก็จะได้อบรมสมโภชฉลองปอยหลวงนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเป็นต้นมาตะวานี้พระครูโสภณก็ขออนุญาตไปตะวานี้นะมีหลวงพ่อพระครูวิทิตศาสนาธรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นะรองเจ้าคณะรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารตะวันนี้เมตตาไป เป็นประธาน ในการนั้น สวดพระพุทธมนต์ทักษิณานุปทานนะเพื่อที่จะอุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาสคณะศรัทธาญาติโยมผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำจู วัดบ้านดงตำบลท่าซบเส้าอำเภอ แม่ทาจังหวัดลำพูนตะวันนี้นะแล้วก็วันนี้ก็เช่นเดียวกันวันนี้ก็จะมีพิธี เจริญพระพุทธมนต์ถวายพรพระนะซึ่งวันนี้ก็ได้ยินข่าวท่านอาจารย์มหานพดลบอกว่าวันนี้คณะสงฆ์วัดพระสิงห์ โดยการนำของพระเดชคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์ดอกเตอร์ก็จะเมตตาคณะสงฆ์คณะศรัทธาที่วัดวัดบันดงนะแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดนะยี่สิบแปดนี่ก็พิธีเจริญพุทธมนต์สืบชะตานะถวายเสนาสนะและก็ถาวรวัตถุวันที่ยี่สิบเก้านี่ก็การหัววัดต่างๆนะเข้าสู่ตลอดทั้งวันนะเพื่อที่จะร่วมอนุโมทนากับ คณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดบันดงตำบลท่าสุบเสาอำเภอเมธาจังหวัดลำพูนจากนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็หรือว่าอยากจะไปห่วงก็ไปเด้อนะง่ายๆนะไปอัน ไปที่อำเภอเมธานี่ปักหมุดไปเลยวัดบ้านดงอีนะ <laughs> มันถึงเครื่องยังพุ่นนะ เอ่อฉะนั้นก็ เจ้านี้หลังจากที่ออกรายการแล้วอย่างที่เจริญพรให้กับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับทราบว่าก็จะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายนะไปร่วมวันนี้จะร่วมสัมมนาที่อำเภอแม่จันเกี่ยวกับพระสงฆ์นักพัฒนาเกี่ยวกับเครือภาคีเครือข่ายต่างๆแล้วก็ค่ำๆมาก็จะไปอยู่แถวปุ่นเนาะอำเภอแม่สายเออแต่ว่าหิมอำเภอแม่สาย อ่าอำเภอแม่สายแล้วก็ในวันที่สิบเจ็ดตอนเช้าก็จะข้ามไปทางท่าขี้เหล็กนะเพื่อที่จะมุ่งตรงไปที่เขมรัฐนครเชียงตุงนะไปพอมองเก่าห้อยเก่าก่อนหกปีเจ็ดปีแล้วตั้งแต่โควิดมายังบ่ได้ข้ามไปที่ อันเจียงตุงเขมรัฐนครเจียงตุงนะหลังจากนั้นกลับมาก็พุ่นเนาะประมาณวันที่สามสิบนะสามสิบนี่ก็จะมีงาน หลังจากนั้นก็วัน วันที่สี่นะวันที่สี่กุมภาพันธ์ข้ามไปหน่อยหนึ่งก็จะมีพิธี พระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อพระครูประภากรกิจโกศลนะอินคำอาภาทโล อดีตเจ้าคณะตำบลหนองจอมอดีตเจ้าอาวาสวัดตาเกียนอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะนี่ก็เป็นหลวงนาพระครูโสพลปริยัตินะวันที่สี่นั่นก็จะมีอันอัญเชิญนิมนต์สรีระร่างของหลวงพ่อนะขึ้นสู่ปราสาทนะ นกหัสดีลิงนะที่บริเวณฌาปนสถานชั่วคราวนะ ที่ วัด หนองจอมเอ่อวัดตาเกียนตำบลหนองจอมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็วันที่แปดนั้นก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะที่เมรุชั่วคราววัดตาเกียนตำบลหนองจอมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะจากนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็สามารถนะที่จะไปร่วมฟังหับศีลฟังเทศน์ฟังสวดอภิธรรมนะอนุโมทนาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลในงานพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อพระครูประภากรกิจโกศลอินคำอภาทัตโลอดีตเจ้าคณะตำบลหนองจอมอดีตเจ้าอาวาสวัดตาเกียนนะอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้นก็วันที่ วันที่ห้านะวันที่สี่นั้นก็จะอันไปที่อัญเชิญร่างหลวงพ่อพระครูพระครูประภากรกิจโกศลอินคำอภาทโลขึ้นสู่ปราสาทแก้วนกหัสดีลิงแล้วก็วันที่ห้านี้ก็จะไปปุ๊บนะไปที่พิธีบำเพ็ญกุศลออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ พระครูบวรธรรมกิจ นิคมทิตปุญโญนะอดีตเจ้าคณะตำบลตุงโฮงวังธง อดีตเจ้าอาวาสวัดห้องฟองอดีตผู้จัดการโรงเรียนบวรวิทยาลัยนะที่เมรุชั่วคราวปราสาทชั่วคราววัดล่องฟองตำบลล่องฟองอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะจากนั้นเปิ่นก็จะมีงานออกเมรุกันตั้งแต่วันที่สิบเก้ามกราคมนะจนถึงวันที่หก มกราคมนะเออมกไอ้กุมกสิบเก้ามกราคมถึงวันที่หกกุมภาพันธ์นะซึ่งพระครูโสพลก็จะไปวันที่ห้าอ่าวันที่สี่นั่นก็อังการรัตนาสรีระร่างหลวงพ่อที่วัดตาเกียนหนองจอมนะเรียบร้อยแล้วก็จะไปที่วันที่ห้าก็ไปพระราชทานเพลิงศพพุทธเลยนะที่เมืองแพร่นะ ซึ่งก็จะมีงานตั้งแต่วันที่เสาเก้านะเสาเก้าไปถึงวันที่หกเก็บอัฐิกระดูกอะไรอย่างเรียบร้อยนะอืม และเสร็จแล้วก็ปั้นวันที่เก้านี้ก็จะไป พิธีพระราชทานเพลิงศพ ตี อำเภอแม่ใจวัดโพธาราม หลวงพ่อ นักพัฒนานักพัฒนา ประสงค์อันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะสิ่งแวดล้อมต้นแบบคนต้นพระสงฆ์ต้นแบบนะที่จังหวัดพะเยา อดีต รองเจ้าคณะ พะเยารองเจ้าคณะจังหวัดพะเยากิติมศักดิ์ ซึ่งตอนนี้ก็มีท่านอาจารย์ เจ้าคุณพระเมธีวชิรคุณนะ รักษาการนะเจ้าอาวาส วัด โพธารามวัดโพธารามนะซึ่งก็ได้พยายามที่ จะเป็นมีพิธี พระราชทานเพลิงศพพระโสพลพัฒโนดมนะศรีเหลาอัคคปัญญมหาเถระอดีตรองเจ้าคณะจังหวัดพะเยากิติมศักดิ์อดีตเจ้าอาวาสวัดโพธารามนะที่ มณฑลพิธีวัดโพธารามตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาในในวันอาทิตย์ที่เก้านะเวลาเก้าโมงครึ่งนะนี่ก็ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระเมธีวชิรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดพะเยา ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดโพธารามแล้วก็คณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดโพธารามนะก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปร่วมเนาะ แล้วก็อัน บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะตะกี้นั้นเราได้ขึ้น บทก่อนนะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง <laughs> เอออย่างก็เงินมันมันง่ายกันกี่ว่านั่นนะเออบอกว่ามีเงินเขาก็นับว่าน้องนะมีทองเขาก็นับว่าปี้ ยากเงินจนทองพี่น้องบ่มี เงินมีพวกมากเงินจากพวกหนี มีเงินหรือจะไร้ของนะมีทองหรือจะไร้แหวน คนมีกระตังทำอย่างบ่น่าเกลียด ซึ่งเขาได้ยินแล้วก็อืมมันก็รักมันไส้เหมือนกันนะเนาะ <laughs> เออถ้าอู้แบบนี้นะนี่ก็ได้อู้ถึงเรื่อง เงินเงินทองทองเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าในปัจจุบันเนี่ยปัดเท่า ก็เพราะเงินเพราะทองที่โลกมันวุ่นวะวุ่นวายกว่านี้นะแม้แต่ประเทศไทยเขาก็เหมือนกันปิดน้ำปิดไฟ <laughs> เออเดี๋ยวก็เอ่อตั้งบันไอ้โทรศัพท์หรือว่าไลน์ของครูโสภณว่าท่านโชคดีนะได้รับเอ่อ หนึ่งพันบาทอีนะ <laughs> โอ้มันก็จึงเป็นเวรเป็นกรรมแต่บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยยุคไร้พรมแดนนี่นะเออปัจจุบันนี้เอ่อคนคนที่มีโทรศัพท์มันเป็นโรคจิตไปหมดบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะ <laughs> เพราะว่าเขาบ่ฮู้ว่าไผเป็นไผเออจะว่าปัจจุบันนี้ว่าครูโสภณนี่นะบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายบ่ใช่ว่ายิงหรือว่า อัน มาดนักอินะบ่ยอมรับโทรศัพท์ให้บ่แม่นนะถ้าเบอร์โทรศัพท์ที่บ่มีชื่อเนี่ยพระครูโสภณจะบ่รับนะจะบ่รับเพราะหยังเพราะแน่นอนสมมุติด้านที่ฐานขั้นพื้นฐานว่ามันเป็น call center ที่เขาว่ากันตั้งแต่เขาก็บ่ฮู้กันว่า call center มันคืออะไรอย่างนั้นนะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเด้อนะจะไปจะไปใจอ่อนจะไปใจง่ายนะจะต้องตั้งสติดีๆนะเพราะมีโทรศัพท์ในปัจจุบันเนี่ยคือขอความก้าวหน้าความการกุ้งหุ่งเฮืองอ่ายิ่งเทคโนโลยีโลกเจริญเท่าไหร่นะไอ้พวกปัญหาสารพัดมันก็มีการพัฒนานะนะฉะนั้นก็คือใจนักแน่นไว้นะจะไปฟังตกอกตกใจหาเหตุหาผลก่อนไม่ใช่ว่าโอ้อยู่ๆหันว่าเออเปิ้นเฮาโจกดีนะได้เงินได้ทองนี่ปันหมื่นหนึ่งนี่นะหาใจโกดไปบอกตามที่เปิ้นว่าฉะนั้นก็หมดบัญชีหมดบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ฉะนั้นก็โปรดระมัดระวังด้วยเพราะว่ายุคนี้เป็น เปิ้นบอกว่า <coughs> บางท่านบางคนเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายในปัจจุบันนี่นะอืมคาดหวังอนาคตไว้กับอามิสสินจ้างหรือว่าอำนาจเงินตราเปิ้นฮ้องว่าเป็นนักธนาธิปไตยนับถือพระเจ้าเอ่อเงินตราศาสนาแบงค์อืมสตังสรณังคัจฉามินะแต่ก่อนเฮานี่พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเนี่ยแต่ในปัจจุบันนี้สตังสรณังคัจฉามินะยอมทุ่มเททุ่มทุนถือกระตังเป็นใหญ่จนมีกำยอดฮิตนะเปิ้นบอกว่ามีเงินทองเจรจาได้มีไม่มีให้ปลูกเฮียนงามนะฉะนั้นนี่ก็หมายถึงว่าเปิ้นได้บรรยายถึงเรื่องความมีบทบาทของกระตังหรือว่าเงินล้วนเป็นคำบรรยายฮือหันอานุภาพของเงินทั้งสิ้นนอกจากนี้บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายกระตังนี่ก็ยังฮือสามารถบันดาลอะหยังอะหยังเนี่ยฮือให้นักหนาป้าป้านบอกว่าเงินทำฮืองามทำฮือนางามก็ได้หูปงามก็ได้คิ้วงามก็ได้กางงามก็ได้เครื่องประดับงามก็ได้อาคารสถานที่บ้านเฮียนห้องหอต่างที่อยู่ที่กินต่างๆงดงามก็ได้เนี่ยเงินทำให้งามเงินทำให้ง่ายง่ายอย่างพ่องทำให้อู้กันง่ายเข้าใจง่ายงานก็เสร็จง่ายเข้าออกก็ง่ายนะอย่างเหมือนกับจะเข้าชายแดนเฮาอีนะเข้าง่ายออกง่ายบ่ติดขัดเออรถก็สตาร์ทง่าย เออแล้วก็เงี้ยเงินหรือกระตังทำให้หงอยอืม เวลาเงินกระตังปิดปาก มีปากก็อู้บ่ได้ เข้มแข็ง ก็กลายเป็นอ่อนแอ อืมง้อยเหงา แต่ก่อนนี่อู้นี่ปังปังปังเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรงเออ มีเป็นไม่ไม่มีไม้บรรทัดเป็นมาตรฐานนี่นะวัดเออ มีอุดมการณ์ต่างๆแต่พอถ้ามีเจอเงินน้อยเจอซองน้อยง้อยเงียบปิงอีกนะ <laughs> เงินทำให้เงียบบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายกระตังนี่นะทำให้เงียบ หันบอกว่าไม่เห็นนะเห็นก็บอกว่าไม่เห็น หูก็บอกว่าบ่หู ทำบอกว่าบ่ได้ทำ อืมเพราะอย่างเพราะเงินนั้นมันทำให้อาปากบ่ขึ้น นะ อูนักปากโป่ง เหมือนกับพระครูโสภณนี่นะ เจอกระตังอุดกำเดียวเงียบปิ้งเย็นจ่อยเออไปไหนยะอีน่ะ <laughs> เงินทำให้งอนบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้น้อยได้ปุ่นโหวันนี้ได้แต่หือวันนี้ไปกิติมนต์ได้แต่หือปุ่นโหได้หลายว่ะแต่นี่ได้แต่หือสาวหนึ่งอินหน้าออกง้อยบ่พอใจ เออหรือว่าไปเนี่ยวันนั้นเหมือนกับเนี่ยนะเนี่ยสองร้อยยังบ่ยอมฮื้อเลยนะ <laughs> ฟ้องร้องขึ้นโลงขึ้นศาลกันนักหนาป้าป้านด้วยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายเงินทำให้หงอย ก็ต่างเงินทำให้งงเงินเป็นมนตราที่ทำให้คนตกตะลึง เนี่ยอย่างเมื่อครั้งบ่ถูกโอ้ Amazing นี่นะมันอย่างมันนักเต้นนักว่าอยู่นะ <laughs> เงินทำให้งกงกจะได้ ได้แล้วก็อยากได้แหมได้แล้วได้แหมได้แล้วได้แหมได้แล้วก็บอกว่าน้อยอยู่อยากจะได้หนักกว่านี้นะได้น้อยก็อยากจะได้หนักบ่ฮู้จักปอ เงินทำให้งัด ผลประโยชน์คัดกัน อย่างแบบ เหมือนกับอัน การการบ้านการเมืองของปัจจุบันนี่นะโอ้เท่า เกยได้ดูเดี๋ยวบอกว่า จากใต้ดินก็จะเป็นบนดินพ่องเป็นโครงการนั้นโครงการนี้ต่างๆบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย เนี่ย เงินเนี่ยมันทำให้ง่ายอืม ทำให้กล้าอู้นะอย่างเนี้ยเอาไฟฟ้าเนี่ยยอกไอ้ ไอ้ ลิมิตละสี่นี่นะ สี่บาทไปนะขอลดลงมาหน่อยก็นะสักสองบาทเกินได้ก็นะอืมเอาละเนี่ย จากมืดก็เป็นที่แจ้งขึ้นโอ้แต่ก่อนยังมาอู้กันสิบสามปีก่อนมันยังมาอู้นะ มันยำทำให้ง่ายขึ้นไงบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีกรรมที่ท่านกล่าวไว้น่าคิดว่าเงินนั้นสามารถบันดาลอย่างได้หลายหลายอย่าง เป็นได้ตั้งคุณเป็นได้ตึงโทษ ทำให้ตุกก็ได้ ทำให้คนเฮาสุขก็ได้ สร้างสรรค์ก็ได้ ทำลายก็ได้ นะเปิ้นถึงบอกว่าไม่มีป้อมแห่งใดที่ในโลก เงินเข้าโยกจะบ่แยกและแตกฉาน ไหนว่าแข็งแกร่ง กล้าท้าต้านทาน พอทหารเงินตี ก็บีบีแบน เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะฉะนั้นก็สตังสรณังคัจฉามินะอืม พุทโธเมนะโถธัมโมเมนะโถสังโฆเมนะโถนี่ บ่ใครดังหรอกเฮ้ยมีแต่สตังสรณังคัจฉามิสตังสรณังคัจฉามิ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าป้อมไหนๆก็ ทลายทำลาย ได้นะเพราะอำนาจเงินที่เที่ยงธรรม กลายเป็นลำเอียงก็เพราะสิ่งเดียวก็คือเรื่องเงินเรื่องกระตัง ทำให้เงินเนี่ยคืองกก็ทำให้เกิดกิเลส บ่ฮู้จักปอ นะอย่างที่ออกข่าวดูโอ้มีตึงปุ้นแหมมีตึงขาวมีตึงดำมีตึงเจ้าบ้านตึงมีแม่ขาวจีปะทะบรรดาทั้งหลาย นะมันยากฮือ มันอันตรายเนี่ยได้ประโยชน์ก็ได้อันตรายทำลายก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะฉะนั้นเรามีนะเราก็พยายามใจ ฮือเป็นประโยชน์ ในการที่ ดำเนินชีวิต ของเราในโลกเนี้ยคือมันมีความสุขตามสภาพ โดยเฉพาะในฐานะที่เราเป็นเจ้าพุทธนะ นะโดยเป็นเจ้าพุทธเนี่ยโดยเฉพาะในวันวันศีลวันพระอืมอะไรอย่างต่างๆนี่นะ เราจะได้ยิน อืมเวลาพระสรุปศีลอืมสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะทิพุติงยันตินะตัสมาสีลังวิโสทะเย แล้วเขาก็ฮับสาธุสาธุนะนี้หลวงพ่อพระเทพรัตนนายก ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าหนเหนืออืม เปิ่นอูคือพระครูโสภณฟังนะเพราะว่าวันนั้นเปิ่นไปอัน เป็นประธานเปิดการสัมมนาดุษฎีนิพนธ์นะที่วัดแม่ฮ้อยเงิน อำเภอ อ่า ตำบลแม่ฮ้อยเงิน แม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ นะ ซึ่งเปิ่นก็อู้ฟังว่าเออเนี่ย การรักษาศีล จะบ่ตกนรกรักษาศีลก็จะมีเครื่องกินเครื่องใจทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ศีลที่รักษาดีแล้วจะทำให้ถึงพระนิพพานได้ แล้วก็ ตุเจ้าเปิ้นก็ว่านะตัดสมาสีลังวิโสทะเยก็คือพระบอกว่าเพราะเหตุเนี้ย พวกเจ้าพุทธทั้งหลายนะพึงรักษาศีล พึงรักษาศีลให้หมดจดนะ ฉะนั้นก็ สิ่งเหล่านี้บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เราเคยได้ยินได้ฟังบางครั้งอาจจะบ่ได้ อ่าพินิจพิจารณาเนาะได้ถึงความต้องแต่ว่าเออเปิ้นตัสมาสีลังวิโสทะเลสีเลนะสุขติงยันตินะนะ ศีลเป็นเหตุให้ถึงสุคตินะสีเลนะโภคสามปทานะศีลเป็นเหตุให้ถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์ สีเลนะนิพุติงยันติศีลเป็นเหตุให้ถึงพระนิพพาน ตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะเหตุนั้น ตั้นตั้งหลายพึงชำระศีลให้หมดจดหันก่อนจะไปทำเป็นเล่นไปเด้อบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายฉะนั้นเวลาเขาหับศีลเนี่ยพระพุทธเจ้าบรรสรุปให้ฟังหมดเลยนะบ่บ่ต้องอะไรอย่างนักหนาเปรียบร้อยตุดีทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจนะฉะนั้นก็ ตอนนี้ก็กำลังออกราย
นิมนต์ครับ
ครับเดี๋ยวรอกำหนึ่งครับตอนนี้ออกรายการจบนี่ครับเนาะเออเดี๋ยวสามเจ็ดโมงเกินครับผมครับตอนนี้ท่านอาจารย์ดอกเตอร์วิสิทธิตวิสิทโธก็มาหับแล้วบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย
โอเคครับ
เออฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายอยากจะไปแอวจังตุงตัวเองก็อันเจอเลยเนอะนะไปดักรอที่อันแม่สายตาขี้เหล็กวันพุธนี้นะวันนี้ก็จะออกอากาศ แต่วันนี้ก็คงไม่ได้ออกอากาศแล้วเพราะว่าจะมีการสัมมนานะแล้วก็จะคงจะ นิมนต์คณะครูบาอาจารย์มาพบกับรายการเห็นธรรมเห็นเราเห็นเราเห็นธรรมในค่ำคืนวันนี้ก็เวลาสองทุ่ม ถึงสามทุ่มนะฉะนั้นก็ในเช้าวันนี้ก็ขออำนวยพรนำรายการธรรมะรับอรุณจากบรรดาท่านผู้ฟังไปก่อนเด้อนะเพราะว่าวันนี้ก็เดี๋ยวตอนนี้สารถีคณะทีมงานมารอฮับที่หน้าอาคารห้าจันทร์แล้วนะฉะนั้นเจ้านี้ออกอากาศที่อาคารพระธรรมสิทธาจารย์ห้าจันทร์วัดพระสิงห์วรมหาวิหารฉะนั้นก็เจ้านี้ก็ขอนำรายการจากบรรดาบรรดาท่านผู้ฟังไปก่อนไปต่างประเทศก่อนนะไป สัมมนาเกี่ยวกับเรื่องพระสงฆ์นักพัฒนา สาธารณสงเคราะห์เนาะเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาแล้วก็เรื่องวัฒนธรรมนะที่ วัดหัวควงนะจะเป็นจะใดเดี๋ยวเราก็จะกลับอูก่อนจากนั้นก่อนในค่ำคืนเจ้าวันนี้ก็เวลาหมดหมดเวลาจำเป็นที่จะต้องนำรายการจากบรรดาท่านผู้ฟังไปก่อนอ่ากินข้าวหลำน้ำแล้วนะอยู่เย็นเป็นสุขวันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดก็ขอให้สุขตลอดทั้งวันสำหรับในเจ้านี้ขอขอขอข่าวคำว่าขอเจริญพร